ในรายการเกาะติดสภาตามดูผู้แทนและกฎหมายน่ารู้วันนี้ ก็คงยังอยู่ที่ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา อย่างที่ผมเรียนไปเมื่อวันก่อนแล้วนะครับว่า ถ้าตำรวจจะออกหมายเรียกหมายจับหมายค้นจะใช้คำว่าปวิอาญาปวิอาญาวันนี้เราไปศึกษาเรียนรู้มาตราหนึ่งสองสามปวิอาญามาตราหนึ่งสองสามผู้เสียหายอาจร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนได้ ผู้ร้องทุกข์นั้นต้องปรากฏชื่อและที่อยู่ของผู้ร้องทุกข์ลักษณะแห่งความผิด พฤติการต่างๆที่ความผิดนั้นได้กระทำลง ความเสียหายที่ได้รับและชื่อหรือรูปพรรณของผู้กระทำความผิดเท่าที่จะบอกได้ คำร้องทุกข์นี้จะทำเป็นหนังสือหรือร้องด้วยปากก็ได้ ถ้าเป็นหนังสือต้องมีวันเดือนปีและลายมือชื่อของผู้ร้องทุกข์ ถ้าร้องด้วยปากให้พนักงานสอบสวนบันทึกไว้ลงวันเดือนปีและลงลายมือชื่อผู้บันทึกกับผู้ร้อง ทุกข์ในบันทึกนั้น นะครับอันนี้เป็นปวิอาญา จะเห็นว่า ในการไปเข้าพบพนักงานสอบสวนนั้นเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่ในสองทางด้วยกันทางที่หนึ่งก็เรียกว่าไปแจ้งความด้วยวาจาหรือด้วยปาก เจ้าที่ตำรวจก็จะพิมพ์ข้อมูลเข้าไป สอบเป็นขั้นเป็นตอนไป อีกข้อหนึ่งก็คือว่าประชาชนผู้ไปร้องทุกข์เนี่ยสามารถจะเขียนเป็นหนังสือไปยื่นในพนักงานสอบสวนก็ได้ แต่วิธีที่สองนี้ส่วนใหญ่พนักงานสอบสวน จะไม่ค่อยรับ เนื่องจากอะไรครับเพราะว่าหน้าจอนี้มีคำตอบคำถามอยู่นั้นเป็นเสร็จแล้วก็พิมพ์แล้วก็ไป แต่ประชาชนเองมีสิทธิ์นะครับที่จะเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรและไปยื่นในพนักงานสอบสวนแล้วก็สอบเพิ่มเติมได้ที่เอาเรื่องนี้มาคุยเพราะอะไรครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดนครราชสีมา มีนายหน้าคนหนึ่ง ไปเชิญชวนชาวบ้าน รวมแล้วเก้าคนด้วยกัน ขออนุญาตสงวนพื้นที่ไปก่อนแต่ในพื้นที่ของจังหวัดนครราชสีมา แล้วชวนประชาชนทั้งเก้าคนนั้นบอกไปไปทำงานก่อสร้างนะจุดนี้จุดนี้จุดนี้ เหตุเกิดเมื่อเดือนมีนาคม ปีนี้เนี่ยนะครับ แล้วก็พาทั้งเก้าคนไปที่ธนาคารเพื่อเปิดบัญชีธนาคาร นายหน้าคนนี้ก็จะออกเงินค่าเปิดบัญชีคนละห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยให้ทุกคน นายหน้าคนนี้ก็เก็บสมุดฝากและ เอ ที เอ็ม เข้าไปด้วย บอกว่าเอาไปให้เถ้าแก่ หลังจากนั้นวันที่สี่ เมษายน เงินเข้าบัญชีทุกคนเลยครับคนละ หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อย บาท ยังไม่พอครับเดือนถัดมาอีก ไปทำงานสามวัน มีเงินโอนเข้าบัญชีก็ละหมื่นสามกว่า เดือนที่สามครับ ไปทำงานอีกสามวันเงินเดือนเงินเข้ามาอีกคนละหมื่นกว่าบาท ทุกคนก็ตกใจ งานไปทำแค่นี้ทำไมเงินมากจัง เมื่อวันอาทิตย์นี้เองครับอาทิตย์ที่สี่มิถุนายน ก็พากันไปที่สถานีตำรวจแห่งหนึ่งในพื้นที่ของจังหวัดนครราชสีมา ปรากฏเจ้าที่ตำรวจ ให้ไปตามคู่กรณีมาคุยกันอ่ะ ก็สรุปความว่าตำรวจไม่รับลงบันทึกประจำวันให้นั่นเอง ทุกคนเดินกลับมาก็ไม่รู้จะทำยังไงไหนจะกลัวผิดกฎหมายเพราะเงินเข้ามาบัญชีเป็นจำนวนไม่น้อยทีเดียว ก็เลยมาโทรมาปรึกษาผมผมเองก็เลยนัดในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับ วันศุกร์ที่เก้ามิถุนายนให้ขึ้นมาที่นี่ เพื่อมาดูข้อเท็จจริงว่าจริงๆแล้วเนี่ย ตัวประชาชนผู้เสียหายเองเนี่ยไปคุยกับเจ้าพนักงานสอบสวนแล้ว สื่อสารไม่เข้าใจกับพนักงานสอบสวนหรือไม่ หรือพนักงานสอบสวนสื่อสารกับประชาชนแล้วไม่เข้าใจว่าอะไรที่มันจะเกิดขึ้น ทำไมล่ะครับเพราะอยู่ๆแล้วมีเงินโอนเข้าบัญชีขึ้นมาเนี่ยนะครับตรงนี้มันผิดปกติตั้งแต่งวดแรกแล้วประชาชนเนี่ยถูกแล้ว ถูกนะครับที่ไปแจ้งความเพื่อลงบันทึกประจำวันเพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้ ผลเป็นประการใด อาทิตย์หน้า นะครับก็จะนำมาเรียนให้วันนี้เวลาหมดแล้วครับผม Wichit Dittaprasop เป็นผู้ดำเนินรายการ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ